ด้วยความประสงค์และความต้องการของทั้งสองคนที่อยากจะแต่งงานกันในวันนี้ ให้ประสานมือขวาเพื่อประกาศความยินยอมต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าและศาสนิกชนของพระองค์ เชิญเจ้าสาวกล่าวคำสาบานได้เลยครับ
ดิฉัน นางสาวจ๊ะจ๋า ยินดีรับนายมิ้ง เป็นสามีค่ะ
ครับ ต่อไปเชิญเจ้าบ่าวกล่าวคำสาบานได้เลยครับ
เจ้าบ่าว ยินดีรับเจ้าสาว เป็นภรรยาค่ะ
โห เจ้าสาวเนี่ยเป็นคนใจดีจริงๆเลยอะ
โห เจ้าบ่าวพิการ แต่เจ้าสาวก็ยังแต่งงานด้วยอ่ะ นี่สินะ รักแท้อะ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าถามนู่นถามนี่เยอะมันน่ารำคาญ
แต่หนูเป็นเมียพี่นะ หนูก็มีสิทธิ์ถามสิ
อ๋อ มึงเถียงกูเหรอ
เอ้ยมิงมิง ใจเย็นดิวะเมียมันก็หรอก กูว่านะเรารีบไปหาสาวดีกว่า น้องเขารออยู่
จริงด้วยวะ
ไอ้เหม็น
เอง
พี่มิง พี่มิงอย่าเอาเงินไปเลยนะ หนูจะเอาไว้จัดงานแต่งงานของเราอ่ะ อย่าเอาไปเลยนะพี่
กูไม่สน มึงจำเศษกะโหลกมึงไว้นะ เงินของมึงก็คือเงินของกู มึงอย่าขี้เหนียวมันมากนะ ไปออฟ ไป
พี่มิง ผู้หญิงที่มาส่ง เป็นใคร
แค่รุ่นน้องน่ะ ตามน้าก่อนนะ
เดี๋ยว มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน พี่มิง
โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องไงวะ เออ กูมีชู้ กูเบื่อผู้หญิงอย่างมึงเต็มทีละ ไองานแต่งบ้าอะไรนั่นน่ะยกเลิกไปซะ กูไม่อยากแต่งงานกับมึง กูไม่อยากเป็นผัวมึง รีบไป กูจะไปเก็บของ
พี่มิง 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 อย่าไปเลยนะ
ออกไป
พี่มิง อย่าไปเลยนะ อย่าทิ้งหนูไปเลยนะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่งี่เง่าแล้ว อย่าทิ้งหนูไปเลยนะพี่มิง
ก็บอกให้ออกไปไง มึงฟังกูให้ชัดๆนะ กูไม่เคยรักมึง จ๋า
ที่รัก ตื่นแล้วเหรอคะ
จ๋า นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมพี่ขยับตัวไม่ได้
พี่มิง เป็นไงคะ ชุดหนูสวยไหม
พี่ถามว่า ทำไมพี่ขยับตัวไม่ได้ อีจ๋า มึงทำอะไรกับกู
เบาๆสิพี่มิง ก็พี่ จะทิ้งหนูไปล่ะ หนูก็เลย ต้องใช้วิธีของหนู เพื่อให้พี่ อยู่นิ่ง
อีโลก มึงจะทำอะไร
เบาๆสิพี่มิง เดี๋ยวเพื่อนข้างบ้าน เขาก็ได้ยินกันหมดหรอก ไป ไปแต่งงานกัน
กูไม่ไป กูไม่แต่งงาน กับคนโลกอย่างมึงหรอก
พี่มิงเนี่ย ดื้อตลอดเลยนะ เด็กดื้อ ต้องโดนอะไรนะ
มึงจะทำอะไร มึงทำกูแบบนี้ทำไม
ก็มึง จะทิ้งกูไง กูยอมมึงทุกอย่าง ยอมให้มึงขโมยเงินกู
เงินของมึงก็คือเงินของกู มึงอย่าขี้เหนียวมันมากนะ
ยอม ให้มึงตบตี
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าถามนู่นถามนี่เยอะมันน่ารำคาญ
พี่หมี
โอ๊ยกูไม่รู้เรื่องไงวะ ก็บอกให้ออกไปไง
หรือแม้กระทั่งมีผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงที่มาส่งเป็นใคร
แค่รุ่นน้องน่ะ เออ กูมีชู้
กูก็ยอม แต่แค่มึงใช้ชีวิตอยู่กับกู แค่นี้ มึงกลับยอมไม่ได้ ไม่เป็นไรนะพี่มิง มึงไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บ เท่าที่กูเจอหรอก
อย่าอย่า
ไหน เมื่อกี้เด็กดื้อ ว่ายังไงนะคะ ดีมาก งั้น เราไปแต่งงานกันดีกว่า คุณสามี
ด้วยสักขีพยานของข้าพเจ้าต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า ผมขอประกาศให้ทั้งสองคนนี้เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกันได้เลยครับ